วันนี้ก็จะมารีวิว เปลี่ยนลูกปืนล้อหลัง
REVO ครับ การเปลี่ยนลูกปืนล้อแบบอู่บ้านๆนวดก่อน นวดตอกอัด ตอกอัดตัวนี้หนา ทำการนวดไปก่อนแล้ว
คันนี้เป็น REVO 4x4
ก็มีเครื่องมือพิเศษ
พิเศษจริงหรือเปล่า
การใช้ดูดลูกปืน ขันน็อตล็อก4ตัว ต้องแกะปีล็อกออกก่อนนะ ตัวนี้ช่างได้แกะออกก่อนแล้ว ขันเข้าไป
ถ่ายจะไม่เห็นหน้าช่างนะเพราะช่างไม่เห็นไม่ให้เห็นหน้า
เข้าไป ป๊อปป๊อปก่อนก็ได้นะขันเสร็จค่อยมาต่อ ทำการยกขึ้นแท่นอัดเมื่อขันน็อตแน่นแล้ว
มองไม่เห็นเลย ต้องหันไปทางใหม่ แล้วเวลาร่วงก็จะร่วงลงพื้นเลยเหรอ
หาผ้ามาลอง
อย่างนี้นะคะ ไปนิดนึง ไม่ตรง
ตัวนี้ปอกมันหนา
แล้วดูแล้ว
แต่เราทำการเคาะนวดก่อน จะทำให้ออกง่ายขึ้น
หยุดกันไหม หยุดกันไหมช่าง
ลงมา ตัวนี้จะทำการเปลี่ยนเพลาขับนะครับ
เรามีลักษณะยังไง
เนื่องจาก รถ คันนี้บรรทุกหนัก ทำให้เพลาเสีย ตัวนี้จะเป็นร่องเยอะ บ่าลูกปืน การช่างทำการเปลี่ยนเพลาใหม่
นะหยุดกันนะ
เอาไปก่อน เมื่อเอาเพลาออกแล้ว ก็มาต่อกันเลย
ต้องเป็นทางการขนาดนั้นเลยดิ
ตัวนี้ครับที่ช่างตีออก คอมันออกเพราะตัวนี้เราจะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ก็ไม่ต้องกลัวมัน
ใช่ไหมใช่ตัวเดียวกันไหม
กดไปเลย
เท่ากันบ่
เอา ตัวนี้มันแน่น ถ้าไม่เคาะออกมันจะออกยากมาก
คันนี้จะเปลี่ยนเพลาใหม่ด้วยนะคะ ช่างเทียบเรียบร้อยแล้วว่ามันใช้กันได้
ลูกปืนที่แตก
ดูลูกปืนแตกดูยังไงอะช่าง
ลูกปืนแตก ดูไม่ยาก ดูจากจระบีที่เหลือแล้วก็มีเสียงดัง ตัวนี้คือน้ำเข้า ไม่มีจระบีแล้วไหม้หมดแล้ว ไหม้หมดแล้ว ก็ทำการถอดซีลออก ซีลเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ให้หมด เช็ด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  ตอบ เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ใส่ซีล ตัวใหม่ครับ ก่อนใส่ วัดดู เพื่อความชัวร์ ตรวจเช็ค เข้าสนิท ตอนใส่ลูกปืน ลูกปืนจะมีอยู่สองด้าน ครับลูกปืนถ้าเป็น REVO จะเป็นเฟือง ABS ตรงนี้ จะมีแถบแม่เหล็ก ลูกเซ็นเซอร์ตัวนี้จะมาจับต้องใส่ให้ถูกด้าน ต้องฝั่งนี้ขึ้นถ้าฝั่งอย่างนี้ก็คือผิด ใส่เข้าไป ตอนเคาะก็ระวังด้วยครับ เข้าไปแล้ว
สีฟ้าจะออกตัวไหน
ตอบ
ให้ทำอะไร
หาปลอกอัด ชึบ
ที่ตัวตรงกลางนั่นเอาออกแล้วใช่ไหม
ใส่แหวนเข้าไป
เอามันใช้อัดคนละด้านกับครั้งแรกเหรอ
ตอบ